วิธีเลือกใช้เพลงในคลิปสั้น REELS แบบมืออาชีพใน Facebook ให้เราแตะที่แอป Facebook ต่อไปแตะที่สร้างคลิป REELS แตะที่เลือกหลายรายการ เราจะใช้รูปภาพหรือวิดีโอก็ได้นะครับ เลือกรูปเสร็จแล้วแตะถัดไป ถ้าขึ้นหน้าสิงเสียงแบบนี้ให้เราแตะข้ามก่อนนะครับ แล้วให้เราแตะเสียงไอคอนตัวโน้ต แตะที่เพิ่มเพลงสำหรับคนที่สร้างรายได้ สังเกตเพลงหรือเสียงไม่มีค่าลิขสิทธิ์ วิธีเลือกเพลงสังเกตที่จุดสามจุดแนวตั้ง แล้วให้เราแตะเลือกได้เลยนะครับ ถ้าเราพร้อมที่จะโพสต์แล้วให้แตะถัดไป ใส่คำอธิบายคลิป REELS แตะแชร์เลย ตรงนี้ก็จะช่วยแก้ปัญหาเบื้องต้นสำหรับเสียงเพลงที่ใช้ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับทำง่ายๆกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ